เอากะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POOK Channel เนาะมื้อนี้กะสิมากินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องกับสหายสองสหายนี่แหละ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าว
ผู้นี้ก็เบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เพลงของอ่า BAO POOK เองเนาะเพลงหยัง <laughs> เพลงหยัง
เพลงอันนั้นบ่ปลาคอใหญ่เนาะ
ปลาคอใหญ่ <laughs> เพลงปลาคอใหญ่
กับอันนั้นสาวซองแรงสอง
อืมบอกไปแนวโนแมนฮะ
เห็นว่าเสาโชคเลขสี่เพลงไผซะ
เพลงขอเอง
แต่ซองแดงสี
บ่
เพลงมาแวง
เขาเขาแดงออกจากชีวิตของเขาเอง
บ่
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ลองเบิ่งตัวนี้
แซ่บๆนำกันพี่น้องจังว่าติ
แซ่บๆนำกัน
แซ่บ
บ่แซ่บปานใด
เจียวปลา
เจียวปลากระแตบ
ปลากระปลากระเต่าบ่
นั่นแล้ว
ปลากระเตาปลากระเตา
แม่นคือละว่าดิ
เป็นจั่งใด
เข้ามาอ่อนไว้แล้ววะ
อืม
ทำไม
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
เข้ามาเขายังบ่อ่อนปานนี้
ข้าวข้อยข้าวพิเศษเนาะจะว่าไผเฮ็ดนาปีนี้
มันก็อ่อนคือคนนั่นแหละ
อืม
เนาะ
ข้อยบ่ได้อ่อนเด้อ
คุยยังวะ
หึ
เอาพริกไปหน่อย
สมประจอมเนาะ
สมปลาจอม
คุยสมประจอม
อือฮึ
ข่อยบ่กล้าปานใด
โอเคมีเขาเอิ้นหยังมาบ่จะเอิ้นมาหยัง
บักถั่วแห่
บ่ถูก
เอาตัวผู้เอาตัวผู้เวลาเราไปชนะมันก็สิผู้องค์ลงองค์ลง
แล้วพอเขาจะเอียเนาะ
แม่น
ข้อยว่าบักถั่วแห่บ่แม่นบ่
ไม่ให้ใหญ่
<laughs> แห่ใหญ่
บักถั่วแห่ต้นมันก็ตั้งอันนี้ต้นมันเป็นเครือ
เอาแม่เอา
มันอยากกินข้าวบ่กินได้บ่
เป็นยังไงหน่อยเข้ามากี่ไข่วะ
โมโหนะ
มันมันแสบกินไข่แล้วแขแม่ง
อมเขา
แค่เมียนไม่อมเขาอะ
ข้อยบ่เคยอมเขาเด้อ
อมยังไงค่ะ
หึอมผ้าห่มนี่แหละ
โอ้ยเยอะแน่มาใส่ข่อยแล้วนะ
<laughs>
อันเขาเคยอมเขาไปทั้งเคย
โอ้แม่งเจ้า
เขาเคยอมเขาที่ไหนบน
เขาจัดเคยอมเขาเนาะ <laughs> อืมเคยอมเขาก็ว่าเคย
บ่บ่เคยอมเขา เคยอมแต่อย่างอื่นเนาะ
อืมอมหยังอมแนวอื่นก็ได้
แห
ลูกอม
ขนมอมนี่จะขึ้นเลยสบายจะกิน
อืม
คนหยำ
อืมมันน่าพูดหรือเปล่าเนี่ย
หืมสั่งไปได้หรอ
มันตัดเอามันบ่เสียใจบ่กินหน้ากล่อง
หืม
เอ็งเอ็ง
เสียเฟส
อิหยังวะ
ฮะ
เฟสบ่
หมูคอยหมูคอยมีซื้อแอง
แอง
เนี่ยไอ้ดิคนอัน
สั่งอะไรดี
คนหัวพัน
เนาะข่อยก็มีคือกันหมู่ข่อยก็มี
ไม่ใช่
นะอยู่บ้านนี่แหละ
เป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
คนมักหยอกกันมาอีแองแองเดินมันมันก็จ้าจ้าจ้านี่หน่อยนะ
ไม่ได้พวกเรากันนอนแต่เย็นที่นี่เนาะ
ของเขาจอดมีบ่
อืม
หึ
พี่แอง
บ่มี
อืม
ไม่เนาะ
บ่มีหน่อยเนาะ
บ่มี
มีมุยมูคนซื้อแอง
มีแต่อีหยังมีแต่อีหยังแม่ง <laughs>
บ่มีคือเจ้าดอก
คลิปนี้ก็ฝากถึงแฟนเซาแองเออ
อืม
แฟน
เอออย่าเว้า
แฟนเซาแองเนาะ
อืม
อย่าเครียดหลายเด้อ เซาแองเอ้ย
เจ้าแอง
อย่าไปตัดลงเลย
อ่ายังยังอ่านอยู่ยังแค่
อืมก็บ่ได้ฟัง
อืม
มีเขายอมรับบ่ข้อยอืมใช้ใจอะไรเป็นหยังครับเขาบ่สนเราก็ต้องสนอยู่วะแม่นบ่
สนเผื่อ
ถ้าได้เขาบ่สนนำเราเราก็ต้องสนอยู่บ่
อืม
อืม
เขาเดี๋ยวนี้เขาบ่สนเขา
มันก็คือ
สิสนเผื่อ
อืมแม่นซะบ่
นะเขาบ่สนกว่าคันเขาบ่สนเขาบ่สน
อืม
เขาบ่สนแล้วก็
ทางไปทางมันแฮ่งดี
คันเขาดีเขาก็บ่กล้าคือกัน
แม่น
เขาว่าบ่มีไผเฮ็ดดีเท่าข้อยนำแผนเขาว่าดิบ่มีไผดอกผู้หญิงเฮ็ดได้เท่าข้อย
บ่
อืมเขาว่าดิให้แบบว่า
หักอะไรเนาะหักอะไรเนาะ
เว้านี่
ไม่เห็นให้ข่อยเลยนะ
อืมแบบ
เนี่ยว่าแล้วบ่ฮื้อ
บ่ บ่แม่นว่าฮักหลายจังหั้นนะแบบ
ปฏิเสธไว้เลยแต่
เอ้าเขาเว้าเว้าเว้าตัวนี้ก่อนมันสุดจะพาเจ้าหาแบบให้ความสำคัญหั้นนะความหมายแบบดีอยู่นะถ้าจะเป็นแฟนข้อยอันนี้เขาว่าตัวเขาว่าดิเขาก็สำคัญเลยเด้อจะเห็น
<laughs> บ่
อ่า
แนวนี้
เขาเขาลงให้แล้ว
บ่ให้ข่อยอยากให้แม่ไปขออีกแล้ว
เนาะ
อืม
จะได้แฟนได้แฟนนั้นแบบปืนมา
คดีทำข่อยนี่แบบคดีทำข่อยก็ถือใจข่อยนี่
เอาไปลอย
บ่ขอก็ให้เขาแบบว่าอยู่เทื่อถือของหาอย่างหั้นนะ
เนี่ยเนี่ยนี่ก็สิเฮ็ดดีนำหลายๆเด้อซะ
อืม
อันนี้
ขอก็ให้เนาะ
ใจดีเลยข่อยใจดีเลย
แม่น
ประมักได้คนหนึ่ง
ว่าอันนี้ถ้าถือใจข่อยแต่ว่าเพิ่นแบบตั้งใจแบบว่าเหรอบ่ขอมาอยู่ให้โอ้ยแล้ว
โห
ขอสิบ่ให้เขาบ่ให้ให้ขอนี่เขาว่าอีหลี
เบิดเบิดในตัวเจ้าก็บ่อยากได้หยังดอกอ่ะแบ่ง
ก็จะบอกพระเพื่อนเจ้าบ่
อืมจะได้เอาพาเพื่อนเจ้า
บ่ต้องร่วมเจ้า
แบบเรารู้ว่าเขาบ่ได้ต้องการหยังจากเราหั้นนะสินะแบบเวลาเขาบ่มีเขาก็ให้
แต่ผมบ่เคยเคยเคยคบไปเขาบ่เคยเอาหยังนำไป
บ่เคยขอ
อืมเขาก็บ่เคยขอข้อยแต่
บัตรก็ยังบ่เคย
ความพอใจของเราเราให้เองความหมายหั้นนะคือว่ามันมีเงินนี้ ก็เติมให้เขา ถ้าเขาบ่มี
อืมข้อยก็บ่เคย
ยามเขาบ่มีเขาก็เติมให้หั้นเด้
ขอขอข้อยก็บ่เคยขอจากผู้สาวใดอีหลีข้อยหั้นนอกจากว่าเออเติมให้แหน่แบบว่าข้อยก็ถึ
จำเป็นอหลีจำเป็นอหลี
อืมจำเป็นหรือว่าข้อยก็คืน
แม่น
คืนขึ้นเทื่อสองทบพู้นเด้
จำเป็นอหลี
บ่แบบ เขาก็ให้แบบเขาก็ให้เขาอยู่นะแต่ว่าเขาก็ให้เขาคืนเวลาเขาขอหยังบ่เคยได้แบบสิเอาเปรียบที่อยากได้อยากได้นำเขาหั้นนะความหมายหั้นนะข้อยบ่ข้อยบ่เป็นนั่นนะ
ข้อยจองเด้อซะ
บ่อีหลีข้อยบ่เป็นคนแบบนั้น
เจ้าบ่ต้องแบงข้อยจอง
เอา
อืมข้อยจองไว้แล้ว
จะจ้องจะก็เอา
ผมไปจองไว้เลยเด้ผมจะจองไว้ทางนั้นนะพุ่น
น่ะ
แม่นบ่ เจ้าฮะ
ออกจากทางแองข่อยของข่อยเด้อข้อยจองไว้
เอาพริกบ่เผ็ดเลย
สาวสาวอิหยังก็แบง
เอาหยัง
สาวอิหยังสาวแอง
อืม สะแองก่อน
ออกจากสาวแองข้อยจองไว้
ยามบ่มีข้อยซอยเอาดีส่ำใดเนาะเอาเลย
อืมหาอย่างได้
บ่มีก็สิลักข้าวแม่ไปขายเอาดอก
อืม
เห็นบ่จอด บ่มีข้อยก็สิลักข้าวแม่ไปขาย
ซอยแบบบ่ได้ต้องการหยังนำเจ้าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เขาผู้หญิงบ่ได้ไปต้องการหยังนำเจ้าแม่นบ่ล่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ว่าสิกินหน่อยเดียว จนอิ่มเนาะ
<laughs>
ตัวบ่จัก ไอ้แบง
อืม
เพราะว่าจะตัว
ตัวยัง
แต่ว่าสิกินหน่อยเดียว
เนาะ
จะกินจนอิ่ม